เนื้อตุ๋น อืม ที่นี่มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับคุณผู้ชมน้ำซุป แยกหม้อนะครับ ชามนี้เท่าไหร่ครับเจเนี่ย
ชามนี้หกสิบค่ะ
หกสิบบาทแยกวุฒากาศครับคุณผู้ชม ตรงนี้ถนนวุฒากาศนะครับ นี่ถนนเทิดไทยนะครับทางมาทางด้านโน้นก็ตลาดพลูนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่า เจ้าเก่าขายมานานแล้วนะนะครับคุณผู้ชมร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เอนะครับเจ๊บอกขายมาห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่ามามาอยู่ตรงนี้ประมาณสัก ห้าหกปีนี่ครับคุณผู้ชม ข้างหน้าจะเป็นวัดขุนจันทร์นะครับคุณผู้ชม นี่ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมมาก็จอดรถนี่แถวนี้ก็ได้ กินไม่นานนะแต่ถ้าให้ดีก็เข้าไปจอดในวัดขุนจันทร์นะครับ ได้ไหว้พระด้วยนะครับคุณผู้ชมร้านอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่บรรยากาศในร้านดีมากนะครับคุณผู้ชมน่านั่งมากนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเจ้าเก่าตลาดพลูเจ๊เอ รับออกงานนะคุณผู้ชมดูบรรยากาศในร้าน น่านั่งมากนะครับตอนนี้ยังไม่เที่ยงนะครับคุณผู้ชมถ้าเที่ยงนี่คนจะเยอะนะครับ นี่มาดูนะคุณผู้ชม อืมนี่ หม้อเนื้อกับหม้อหมูนี่แยกกันนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหมู ทางด้านนี้เป็นเนื้อใช่ไหมครับเจ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชม ดูนะครับอยู่ใกล้ๆนี่หอมน้ำซุปมากนะครับ เนื้อตุ๋นน่ากินมากนะครับ เจ๊เปิดวันไหนบ้างครับเจ๊
เออจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์นะครับ
ค่ะ วันอาทิตย์หยุดค่ะ
อยู่ทุกวันอาทิตย์
ค่ะแปดโมงถึงสามโมงครึ่งค่ะ
เปิดกี่ แปดโมงถึงสามโมงครึ่ง
ค่ะ
มีราคาที่เท่าไหร่บ้างเจ๊
ก็หมูห้าหมูห้าสิบเนื้อหกสิบ
อ๋อก็
ธรรมดานะคะ
ครับผม
ถ้าพิเศษหมูหกสิบเนื้อแปดสิบ
เกาเหลาราคาเท่าไหร่เจ๊ เกาเหลา อันเดียวกันเลย
เกาเหลาเส้นนี่ขายเหมือนกันค่ะ
ขายมันเดียวกันกันหมดเลยอ๋อ
ค่ะ
เห็นเจ๊บอกว่าขายมาห้าสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่รุ่นแม่
ตั้งแต่รุ่นแม่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแก่นะครับน่ากินมากนะครับ มาดูเจ๊ทำนะครับ น้ำซุปหอมมากครับคุณผู้ชม สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับ สายเนื้อนี่ ไม่ควรพลาดแล้วโอ้โหคุณผู้ชม เนื้อตุ๋น อืม ที่นี่มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับคุณผู้ชมน้ำซุป แยกหม้อนะครับ ชามนี้เท่าไหร่ครับเจเนี่ย
ชามนี้หกสิบค่ะ
หกสิบบาท ได้เยอะเลยครับ หกสิบบาทนะครับคุณผู้ชม เจ๊ผมเอา เอาเป็นเกาเหลาธรรมดากับข้าว
เนื้อ
ครับผมเนื้อ
ค่ะ ใส่ทุกอย่างป่ะคะ
ครับผม เอา ผมเอาเป็นน้ำเปล่านะครับ
เปล่า
หอมมากครับคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆ อืม เครื่องมีอะไรบ้างครับเจมี
เออก็มี
เนื้อสด เครื่องใน
มีสด มีสดตับ ขอบ
อ๋อ
เปื่อย มีลูกชิ้น
ครับผม
สดเปื่อยขอบตับ
ครับผม
ไม่มีม้ามม้ามกับไส้ไม่มีเท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อไม่มีน้ำไส้นะ อันนี้เท่าไหร่นะเจเนี่ย
อันนี้หกสิบค่ะ
หกสิบบาทนะครับคุณผู้ชมอ่านี่เลยครับ หกสิบบาทเยอะๆเลยครับคุณผู้ชม หกสิบบาทครับคุณผู้ชม ข้าวข้าวข้าวนี่ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทนะครับ คุณผู้ชมได้เยอะมากนะครับคุณผู้ชมน้ำซุปหอมมากนะครับ ร้านเก่าแก่ย่านตลาดพลูเลยนะครับคุณผู้ชมดูเลยครับ
น้ำชาดูน้ำชาที่นี่อร่อยนะ
อืมน้ำชานี่นะครับคุณผู้น้ำชานะครับคุณผู้ชมนี่เจ๊บอกน้ำชาที่นี่อร่อยนะครับคุณผู้ชม
ชา
แล้วเครื่องปรุงก็จัดไว้อย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชม มาดูครับคุณผู้ชม ธรรมดานะครับนี่ โอ้โหสายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับคุณผู้ชมสายเนื้อ มาลองชิมดูนะครับอร่อยมากนะครับ ร้านนี้ดูดูน้ำซุปสีสันน่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม อืม อืมโอ้โหแซ่บ แซ่บอร่อยไม่ต้องปรุงนะน้ำซุปผมว่าได้เลย อือหือ อร่อยมากครับ อือหือ อร่อยมากครับคุณผู้ชม อืม อยู่ใกล้ๆหอมมาก
เดี๋ยวนะอามเดี๋ยวนะ
อื้อหือ หม้อทางด้านนี้ก็เป็นหมูนะครับคุณผู้ชม อืม
ร้านอยู่แยกวุฒากาศทางจะไปวัดปากน้ำ ใครผ่านแถวนี้ก็เชิญได้นะคะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม